ว่ากันว่าตอนที่นโปเลียนโบนาปาร์ตเข้าไปในมหาพีระมิดแห่งกีซ่า เขาใช้เวลาอยู่ข้างในแค่คืนเดียว แต่ตอนที่กลับออกมา เขาตัวสั่น หน้าซีด แล้วก็ไม่ยอมปริปากเล่าให้ใครฟังเลยว่าเจออะไร คำถามคือ อะไรอยู่ในนั้นกันแน่ ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าพีระมิดเป็นแค่สุสานหินขนาดยักษ์ หรือเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจ เราจะสำรวจตั้งแต่ความลับที่ซ่อนอยู่ใต้เงาหิน ไปจนถึงเทคโนโลยีที่อาจจะล้ำหน้าเกินยุคสมัยเลย
มันเป็นคำถามที่ท้าทายนักโบราณคดีมาเป็นร้อยปีเลยนะคะ คือเราเห็นมันตั้งตระหง่านอยู่ แต่ยิ่งศึกษาก็ยิ่งเจอความลึกลับซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวกันดูค่ะ ว่าภูมิปัญญาและความเชื่อของคนที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้นมา มันน่าทึ่งขนาดไหน
งั้นเรามาเอ่อเริ่มกันที่เรื่องของนโปเลียนก่อนเลยดีกว่าครับ คือตำนานมันเล่าว่าเขาเข้าไปคนเดียวในห้องที่เรียกว่าห้องกษัตริย์ พอรุ่งเช้าทหารไปเจอเขา ก็อยู่ในสภาพเหมือนคนที่เจอเรื่องช็อกสุดขีด
อือฮึ
แต่พอคนสนิทถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาตอบแค่ว่าถึงเล่าไปพวกเธอก็ไม่เชื่อหรอก มันเลยกลายเป็นปริศนามาจนทุกวันนี้เลย
เรื่องนี้ยิ่งทำให้ตัวห้องกษัตริย์เองดูขลังขึ้นไปอีกนะคะ เพราะปกติแล้วสุสานฟาโรห์ที่เราเคยเห็นอย่างของตุตันคามุนเนี่ย ผนังจะเต็มไปด้วยอักษรภาพ คำสาปคาถาต่างๆ เพื่อนำทางไปสู่โลกหน้า
ใช่ครับ
แต่ห้องกษัตริย์ในมหาพีระมิดเนี่ยกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ มันเรียบง่ายมาก คือผนังมันจะเกลี้ยงๆไม่มีลวดลายอะไรทั้งนั้น มีแค่โลงหินแกรนิตเปล่าๆใบเดียวตั้งอยู่กลางห้อง
ทำไมมันถึงโล่งขนาดนั้นล่ะครับ มันขัดกับภาพจำสุสานฟาโรห์ที่เราเห็นตามหนังหรือสารคดีโดยสิ้นเชิงเลยนะ เหมือนกับว่ามันไม่ใช่สุสาน หรือถ้าใช่สมบัติก็คงถูกปล้นไปหมดแล้วตั้งแต่พันปีก่อน
นั่นก็เป็นทฤษฎีหนึ่งค่ะ แต่ความว่างเปล่าของมันก็ทำให้นักวิชาการบางกลุ่มตั้งคำถามว่า หรือจุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน อาจจะไม่ใช่การเก็บสมบัติแต่เป็นอย่างอื่น แล้วมันไม่ได้มีแค่ห้องนี้นะคะ ยังมีห้องราชินีที่มีอุโมงค์แคบๆ ชี้ออกไป ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร หรือสร้างไว้ทำไม
แล้วที่ตื่นเต้นสุดๆเลยคือ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง ปี สองพันสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์เขาใช้เทคโนโลยีสุดล้ำเหมือนในหนังไซไฟเลย เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าอนุภาคมิวออนที่มาจากอวกาศ สแกนทะลุหินหนาๆของพีระมิดเข้าไป แล้วก็เจอเข้ากับช่องว่างขนาดมหึมา
ใช่ค่ะ เป็นช่องว่างขนาดใหญ่เท่าเครื่องบินโดยสารเลย ซ่อนอยู่เหนือห้องโถงใหญ่ ซึ่งเป็นโครงสร้างภายในชิ้นแรกที่ถูกค้นพบในรอบศตวรรษเลยนะคะ
โห
และจากการวิเคราะห์ มันไม่ใช่การครุฑทรุดตัวของหินแน่นอน แต่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจ คำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ มันคืออะไร เป็นห้องลับที่ยังไม่มีใครเคยเข้าไป หรือเป็นกลไกทางวิศวกรรมบางอย่างที่ช่วยกระจายน้ำหนักของพีระมิด
ความไม่รู้นี่แหละครับที่มันน่าสนใจ เพราะมันเปิดประตูไปสู่ทฤษฎีที่มันล้ำขึ้นไปอีก หมายถึงว่าถ้าช่องว่างนั้นไม่ใช่ห้อง แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรอะไรบางอย่าง เพราะมันมีงานวิจัยที่น่าทึ่งมาก ที่พบว่าตัวมหาพีระมิดเองมีความสามารถในการรวมศูนย์พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าไว้ตามห้องต่างๆ แล้วก็ใต้ฐานได้ด้วย มันเริ่มจะฟังดูไม่ใช่แค่สุสานแล้วนะครับ
ใช่เลยค่ะ และประเด็นนั้นมันน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเราดูที่วัสดุที่เขาเลือกใช้ มันเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดของนักประดิษฐ์อัจฉริยะอย่างนิโคลาเทสลาที่เชื่อว่าพีระมิดถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องส่งพลังงานไร้สายขนาดยักษ์
โอ้โห
ลองคิดดูนะคะ หินปูนสีขาวที่หุ้มอยู่ด้านนอกในอดีตอาจทำหน้าที่เหมือนฉนวนกันความร้อนแล้วก็กักเก็บพลังงาน ส่วนหินแกรนิตสีชมพูที่ใช้ทำโลงและผนังในห้องกษัตริย์ มันมีคุณสมบัติที่เรียกว่าไพโซอิเล็กทริกค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ไพโซ อะไรนะครับ หินคือหินมันผลิตไฟฟ้าได้เหรอครับ
ในทางทฤษฎีคือได้ค่ะ คุณสมบัติไพโซอิเล็กทริกคือการที่วัสดุบางชนิดสามารถเปลี่ยนแรงกดหรือแรงสั่นสะเทือนให้กลายเป็นประจุไฟฟ้าได้ ควอตซ์ในนาฬิกาก็ใช้หลักการเดียวกันนี้แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เลยเกิดทฤษฎีว่าถ้าโลกมีการสั่นสะเทือนเบาๆ หรือมีคลื่นเสียงบางอย่างพีระมิดอาจจะเปลี่ยนแรงสั่นนั้นให้เป็นพลังงานได้ ซึ่งถ้าเป็นจริงก็แปลว่าคนโบราณเข้าใจฟิสิกส์ในระดับที่เราคาดไม่ถึงเลย
ความว่างเปล่าของมหาพีระมิดนี่มันน่าแปลกใจจริง ๆ นะครับ มันทำให้เราสงสัยว่าเราเข้าใจผิดเรื่องสุสานของเขามาตลอดหรือเปล่า แต่พอเราไปดูสุสานของตูตันคามูน โอ้โห อันนั้นคือคนละเรื่องเลย มันเหมือนกับว่าเขาตั้งใจจะโชว์ให้เราเห็นว่า นี่แหละคือสิ่งที่ควรจะอยู่ข้างในสุสานจริง ๆ
มันคือขั้วตรงข้ามที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ สุสานตูตันคามูนที่ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ในสภาพเกือบสมบูรณ์ มันเหมือนแคปซูลกาลเวลาที่ทำให้เราเห็นภาพความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์ได้ชัดเจนที่สุด ผนังเต็มไปด้วยภาพวาดและคาถาที่เชื่อว่าจะช่วยนำทางฟาโรห์หนุ่มองค์นี้ ให้เดินทางผ่านยมโลกไปได้อย่างปลอดภัย
แล้วของที่อยู่ข้างในนี่มันสุดยอดมากนะ ไม่ใช่แค่ทองคำแต่เป็นข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ที่ทำให้เรารู้สึกว่าฟาโรห์ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง มีเฟอร์นิเจอร์ไม้แกะสลักสวยๆ รถศึกสามคัน เสื้อผ้าลินินคุณภาพดีกว่า ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็มีอันหนึ่งที่ผมทึ่งมาก คือมีไม้เท้ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ อัน จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่าทำไมต้องมีไม้เท้าเยอะขนาดนั้น มันอาจจะสะท้อนถึงความไม่แน่นอนที่พวกเขารู้สึกต่อโลกหน้าหรือเปล่า เหมือนเตรียมทุกอย่างไปเผื่อ เพราะไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
อ๋อ
มันสอดคล้องกับของอย่างอื่นด้วยนะ ทั้งเกงกระดานที่ทำจากงาช้าง เหมือนเตรียมไปแก้เบื่อ หรือแม้แต่อาหารอย่างตะกร้าผลไม้ มันคือความพยายามของคนเป็นที่จะควบคุมสภาพแวดล้อมในโลกหลังความตายให้คนที่รักให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันคือความรักและความกลัวที่ปะปนกันอยู่ในนั้น
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันลึกซึ้งกว่าการมองเป็นแค่สมบัติอีกนะครับ และที่น่าแปลกใจคือ สุสานนี้เคยถูกโจรปล้นไปแล้วในสมัยโบราณ แต่ดูเหมือนพวกโจรจะรีบร้อนมาก ขโมยไปแค่ของเล็กๆน้อยๆอย่างพวกน้ำมันหอมระเหย เลยทำให้สมบัติชิ้นใหญ่ๆ ยังอยู่ครบเกือบทั้งหมด
ใช่ค่ะ แล้วมันก็มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่น่าสนใจอีก อย่างเรื่องอุณหภูมิภายในสุสานหรือพีระมิดที่มักจะคงที่อยู่ราวๆ ยี่สิบ องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี ไม่ว่าข้างนอกจะร้อนระอุแค่ไหนก็ตาม เหมือนมีระบบปรับอากาศธรรมชาติ
อือหือ
หรือการค้นพบมัมมี่ในที่อื่น ๆ ที่มีลิ้นทองคำใส่ไว้ในปาก เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ผู้ตายสามารถพูดสื่อสารกับเทพเจ้าในโลกหน้าได้ เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ภาพของอารยธรรมอียิปต์โบราณมีชีวิตชีวาขึ้นมา
แสดงว่าความเชื่อของพวกเขานี่มันหยั่งรากลึกไปในทุกมิติของชีวิตจริง ๆ ไม่เว้นแม้แต่กับสัตว์เลี้ยงเลย
โอ้โห เรื่องสัตว์นี่ยิ่งกว่าอีกค่ะ ชาวอียิปต์โบราณผูกพันกับสัตว์อย่างลึกซึ้งมาก เราเจอการทำมัมมี่สัตว์นับไม่ถ้วน ทั้งแมว ลิงบาบูน หมาจิ้งจอก นก หรือแม้กระทั่งแมลงปีกแข็งอย่างด้วงสคารับ เพราะพวกเขาเชื่อว่าสัตว์เหล่านี้เป็นตัวแทนของเทพเจ้าองค์ต่างๆ ค่ะ
แต่ที่ผมว่าพีคที่สุดคือเรื่องวัวอาพิส ที่เชื่อกันว่าเป็นอวตารของเทพเจ้ามาเกิดเลยทีเดียว และไม่ใช่วัวตัวไหนก็ได้นะ ต้องมีลักษณะพิเศษเป๊ะๆ คือตัวต้องดำสนิท แต่มีจุดสีขาวรูปสามเหลี่ยมที่หน้าผาก คือมันเฉพาะเจาะจงมาก
ใช่ค่ะ แล้วพอวัวศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ตายลง ก็จะมีการจัดพิธีศพอย่างยิ่งใหญ่ มีการทำมัมมี่ แล้วนำไปฝังในสุสานใต้ดินขนาดมหึมาที่ชื่อว่าเซราเปียมแห่งสกาล่า ซึ่งเป็นอุโมงค์ใต้ดินที่ขุดลึกลงไป ในนั้นเราพบโลงหินแกรนิตขนาดใหญ่ยักษ์ ยี่สิบสี่ โลงวางเรียงรายอยู่
โลงหินหนักเท่ารถยนต์ ห้าสิบ คัน เพื่อวัวตัวเดียวเนี่ยนะ มันแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาที่มหาศาลมาก แต่ในขณะเดียวกัน วัฒนธรรมของพวกเขาก็มีด้านที่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน อย่างการค้นพบมือขวาของมนุษย์ สิบหก ข้าง ที่ถูกฝังอย่างเป็นระเบียบในหลุม
อันนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ที่บอกเราว่าพิธีกรรมสงครามสมัยนั้นมันโหดขนาดไหน ตามบันทึกและภาพสลักบนผนังวิหาร นักรบอียิปต์จะตัดมือขวาของศัตรูที่พ่ายแพ้ เพื่อนำไปแสดงเป็นหลักฐานยืนยันชัยชนะ แล้วก็จะได้รับรางวัลเป็นทองคำเป็นการตอบแทน
โห ฟังแล้วขนลุกเลย คือมันไม่ใช่แค่การฆ่าในสนามรบ แต่มันคือการทำลายศักดิ์ศรีของศัตรูไปจนถึงโลกหน้าเลยเหรอเนี่ย เพราะการตัดมือขวาก็เหมือนกับการพรากอาวุธและพละกำลังของนักรบไป
ถูกต้องค่ะ มันการการทำลายทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของศัตรูตามความเชื่อของพวกเขา เป็นอีกด้านหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่นี้ก็มีความโหดเหี้ยมซ่อนอยู่เหมือนกัน
โอเคครับ มาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุด พวกเขาสร้างสิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้นมาได้ยังไง โดยเฉพาะมหาพีระมิดที่ใช้หินก้อนละหลายตัน เราลองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นอย่างพีระมิดแห่งโจเซอร์ หรือพีระมิดขั้นบันไดกันก่อนดีกว่า ที่นี่ถือเป็นเหมือนสนามทดลองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พีระมิดโจเซอร์นี่เก่าแก่ที่สุดในอียิปต์และโครงสร้างมันน่าสนใจมาก เพราะใต้ดินมันเป็นเครือข่ายอุโมงค์ที่ซับซ้อนยาวกว่า ห้า กิโลเมตร แล้วรอบๆตัวพีระมิดก็มีร่องลึกขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคูน้ำแห้ง ซึ่งร่องรอยพวกนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้นักวิจัยบางคนเสนอทฤษฎีที่ฟังดูเหลือเชื่อมากๆ นั่นคือทฤษฎีลิฟต์พลังน้ำค่ะ
เดี๋ยวเดียวนะครับ ลิฟต์พลังน้ำฟังดูสุดยอดมาก แต่มันเป็นไปได้จริงหรือครับ ในยุคนั้นเนี่ยนะ มันต้องใช้การควบคุมที่ซับซ้อนขนาดไหนกัน
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่นักโบราณคดีถกเถียงกันอย่างหนักเลย ฝ่ายที่สนับสนุนทฤษฎีนี้เชื่อว่า คูน้ำขนาดยักษ์อาจจะถูกใช้เพื่อกักเก็บน้ำฝน แล้วส่งต่อไปยังอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อขับเคลื่อนระบบไฮดรอลิก ลองนึกภาพแท่นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ในปล่องใต้ดินนะคะ
ครับ
เมื่อปล่อยน้ำเข้าไปในห้องใต้นั้น น้ำจะดันให้แท่นลอยสูงขึ้น พร้อมกับหินหนักหลายร้อยกิโลกรัม พอถึงชั้นที่ต้องการ คนงานก็จะเลื่อนหินออกไป จากนั้นก็ปล่อยน้ำออกเพื่อให้แท่นลดระดับลงมารับหินก้อนต่อไป วนไปเรื่อยๆ
ว้าว มันคือวิศวกรรมที่ซับซ้อนมาก ถ้าทำได้จริงนี่คืออัจฉริยะเลยนะ แต่ฝ่ายที่ไม่เชื่อล่ะครับ เขามองว่ายังไง
ฝ่ายที่ไม่เชื่อก็บอกว่าการจะสร้างและควบคุมระบบที่แม่นยำขนาดนั้น อาจจะยากกว่าการลากหินขึ้นไปตามทางลาดเอียงแบบตรงๆด้วยซ้ำ แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานที่เป็นชิ้นส่วนของกลไกนี้จริง ๆ จังๆอะนะคะ ทฤษฎีทางลาดแบบดั้งเดิมก็เลยยังเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากกว่า แต่มันก็เป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้าย
นอกจากเรื่องวิธีการสร้างแล้ว มันก็ยังมีของแปลก ๆ ที่เจออีก อย่างนกสกาลา วัตถุไม้เล็ก ๆ รูปนก อายุ สองพัน ปี ที่รูปร่างมันดูไม่ค่อยเหมือนนก แต่ปีกกับหางมันดันได้คล้ายกับเครื่องร่อนสมัยใหม่มาก จนมีคนคิดว่านี่อาจจะเป็นโมเดลเครื่องบินลำแรกของโลก
เรื่องนี้ก็ถกเถียงกันสนุกเลยค่ะ ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเป็นแค่ของเล่นเด็ก หรือวัตถุทางพิธีกรรม แต่อีกฝ่ายก็บอกว่า สัดส่วนของปีกและหางมันถูกต้องตามหลักอากาศพลศาสตร์ เกินกว่าจะเป็นของเล่นธรรมดา แล้วเรื่องราวนี้มันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องในยุคปัจจุบันที่น่าทึ่งมาก ที่ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา มีชายคนหนึ่งชื่อเอ็ดเวิร์ด ลีดส์แคลนิน เขาสร้างปราสาทคอรัลซึ่งเป็นโครงสร้างหินขนาดใหญ่ด้วยตัวคนเดียว โดยใช้หินปะการังหนักหลายสิบตัน
คนเดียวนี่นะ เป็นไปได้ยังไงครับ
ไม่มีใครรู้แน่ชัดค่ะ เขาทำงานตอนกลางคืนไม่ให้ใครเห็น แต่เขาเคยอ้างว่าเขาไขความลับของพีระมิดได้แล้ว และมันเกี่ยวข้องกับพลังแม่เหล็กของโลก และการปรับตำแหน่งของวัตถุ แม้จะไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่เรื่องราวของเขาก็ทำให้เกิดแนวคิดว่า หรือคนโบราณอาจจะเข้าใจหลักการทางฟิสิกส์บางอย่างที่เราอาจจะหลงลืมไปแล้วก็ได้
พอพูดถึงพีระมิด ทุกคนก็จะนึกถึงอียิปต์ แต่จริง ๆ แล้ว โครงสร้างหน้าตาแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ที่เดียวในโลกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ การสร้างพีระมิดเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกเลย ที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ ประเทศที่มีพีระมิดจำนวนมากที่สุดในโลกไม่ใช่อียิปต์ แต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านทางใต้อย่างซูดาน
อะไรนะครับ ซูดานมีเยอะกว่าอียิปต์เหรอครับ ทำไมเราไม่ค่อยเคยได้ยินเลย
เพราะพีระมิดที่ซูดานหรือที่เรียกว่าพีระมิดนูเบียน มีขนาดเล็กกว่าและมีมุมที่ชันกว่ามากค่ะ มีอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบห้า แห่ง สร้างขึ้นในยุคหลังเพื่อเป็นสุสานของกษัตริย์แห่งอาณาจักรกูช และถ้าเราข้ามไปอีกซีกโลก ที่เม็กซิโกก็มีพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ที่เมืองเตโอติวากัน ซึ่งเป็นพีระมิดขั้นบันไดขนาดมหึมา หรือในอิรักก็มีซิกกุรัตแห่งอู ที่สร้างเป็นชั้นๆ คล้ายเค้กเพื่อเป็นวิหารบูชาเทพเจ้า
แล้วทำไมอารยธรรมที่อยู่ไกลกันคนละทวีป ถึงสร้างสิ่งที่หน้าตาคล้ายกันได้ขนาดนี้ล่ะครับ หรือว่าเขาติดต่อกัน
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แต่คำตอบอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลย ลองนึกดูนะคะ ถ้าเรามีแค่วัสดุอย่างหินหรืออิฐดินเหนียว แล้วเราอยากจะสร้างอาคารให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ วิธีที่มั่นคงและแข็งแรงที่สุดตามหลักฟิสิกส์ก็คือ การสร้างให้ฐานมันกว้างๆ แล้วค่อยๆ เรียวเล็กลงไปสู่ยอดแหลม
อ๋อ
มันเป็นรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่หลายอารยธรรมสามารถคิดค้นขึ้นมาได้เอง โดยไม่จำเป็นต้องสื่อสารกันเลยค่ะ
เหมือนเป็นคำตอบทางวิศวกรรมที่เป็นสากลนั่นเอง ฟังมาทั้งหมดนี่จากเรื่องลึกลับของนโปเลียน สู่การค้นพบช่องว่างด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย จนถึงทฤษฎีลิฟต์พลังน้ำ ดูเหมือนว่าพีระมิดจะยังคงมีความลับอีกมากมายที่ท้าทายความเข้าใจเราอยู่เสมอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันชัดเจนว่าพีระมิดไม่ใช่แค่สุสานที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคืออนุสรณ์สถานแห่งความเชื่อ ภูมิปัญญา และสุดยอดวิศวกรรมของคนโบราณ ไม่ว่าปริศนาเรื่องวิธีการก่อสร้างจะถูกไขออกมาด้วยทฤษฎีทางลาดแบบธรรมดา หรือทฤษฎีที่ล้ำยุคอย่างพลังน้ำ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ความสามารถอันน่าทึ่งของมนุษย์ ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ
และถึงแม้เราจะค้นพบเรื่องราวมากมายที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทราย แต่ก็ยังมีปริศนาชิ้นใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่ง ที่ยังคงรอการค้นพบอยู่ นั่นคือสุสานของราชินีองค์สุดท้ายผู้โด่งดังที่สุด คลีโอพัตรา
นี่คือจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งวงการโบราณคดีอียิปต์เลยนะคะ ตอนนี้มีทีมนักโบราณคดีที่กำลังไล่ล่าอย่างจริงจัง โดยเชื่อว่าสุสานของพระนางอ่ะอาจจะไม่ได้จมอยู่ใต้มหาสมุทรที่เมืองอเล็กซานเดรียอย่างที่เคยเชื่อกัน แต่อาจซ่อนอยู่ที่วิหารโบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างยิ่ง และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า หากวันหนึ่ง มีการค้นพบสุสานของคลีโอแพตราจริง ๆ ความลับอะไรอีกบ้างเกี่ยวกับอียิปต์โบราณที่จะถูกเปิดเผยออกมาให้โลกได้ตะลึง